โอเค เอา
สั่งชก
เอา
นะครับ
เอา
นักมวยมุมแดงขยับเข้าไปลอกเป็นบางเวลา
โอเคครับยกที่หนึ่งในรายการหนึ่งไส้แดงใหญ่ไปแล้ว
ต่อย ยัดยัด ตั้ม นี่แหละครับ
นี่เขาบอกว่ามีกำลังภายในใช่ไหมล่ะเออกระแสจิตมีแดงนี่ส่งไปทีเดียวล่วง
ครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นผู้แพ้
ล่วงกลางอากาศเลย เกี่ยวอย่างเดียวว่าจะเกี่ยวไอ้แท่นเหล็กได้ไหม ตอนนี้น้ำหนักแบกกันนิดนึงแต่จิตใจนะครับส่งกระแสจิตกันเลยอ่าโอเค เอามาว่าคุณแล้วโอเคเตรียมตัวชกได้เลยยกที่หนึ่งอะ สี่เริ่มเลยครับ โอเคแต่ไม่ต้องยิ้มยิ้มแล้วไม่มีคำว่าสงสารอ่ามีลูกล่อลูกชนตัวเล็กมีลูกล่อลูกชนระวังหาตัวตัวพี่เลี้ยงห้ามประคองนะครับพี่เลี้ยงห้ามประคอง เข้าใจแหมเอาเข้าใจมวยว่าถือหางเราเนี่ย ก็แล้ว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 เอาดู น้ำเงินดูยาวเขาดีไปแล้วตัวเล็กตัวเล็กระวังตัวเล็กว่าไงต่อยเลยระวังการส่งตัวล่วงเองกระแสจิต
นี่นะครับ
โดนน้ำเงินส่งกระแสจิตไปแล้ว
หลักการนะครับ ประสิทธิ์ประสาทวิชาที่ทางครูบาอาจารย์ให้ประสิทธิ์ประสาทมานะครับ
ครับเริ่มแล้วครับเนาะอ่าตอนนี้ใจเย็นๆบนสั้นดอกหวาโอ้
อ่าเอาเริ่มนะครับ
ยมุมแดงมุมแดงให้ในแหมนี่เรียกว่าเออ
เดี๋ยวสับมือ นะครับ
power สูงแท้
ดนุเดชนะครับดนุเดชหมู่หกนะครับ
อ่าน้ำเงินขยับเข้ามามุมแดงขยับเข้ามาโอเคครับยกที่หนึ่งไม่ต้องให้ใกล้เกินไปครับให้ขยับตัวหาหลัก
เออ อ่าเริ่ม นะครับ
เอายกที่หนึ่งได้ละกันชก อ่าขยับเข้ามาเลยหาจังหวะกันเลยแม่ จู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  ตึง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 ตะละตะตึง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 เอาขยับไปล่วงเองพุทโธประสันดอกว่าตัวกระแสจิตอีกแล้วเนี่ยเขาบอกไม่ฝึกลูดต้นไม้เนาะ ตอนนี้มุมแดงแบกน้ำหนักมุมน้ำเงินแต่ไอ้พันที่มันน้ำหนักมากๆนี่ล่วงน้ำบาน เออเราจะทำยังไงให้ตัวผอมนี่ชนะได้กระแสจิตอย่างเดียวครับ เอาโอเคชกได้เลยยกที่หนึ่ง ปก เริ่มชกเลยครับขยับเข้าไปขยับเข้าไปมีการหลอกกันหลอกกันทำเป็นแหมไอ้ตัวผอมตัวอ้วนไม่ยอมขยับครับโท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  ริ จ้าจ้าจ้าตุ้ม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 ปกปกปกตุ้มตุ้มตุ้มว่าแล้วมากระแสจิตแล้วน้ำเงินทำไงแดงทำไงแดงขอบอย่างเดียวไม่ได้ต้องต่อยเลยต่อยด้วยต่อยเลยเออต่อยทองล่วงเลยนะเออเอาแล้วไปเชียร์ไปเดี๋ยวกูว่าล่วงต ดูแล้วอาการอ่ะมีการแลกกันแล้วแลกกันแล้วน้ำหนักแปดสิบจะขอตัวเองไม่ได้แล้วครับเพราะน้ำหนักมันมากเกินไปไอ้ตัวขอไม่มีปัญญาจะทำมีการค้ำมีการค้ำยันห้ามใช้ขาห้ามใช้ขาใช้เฉพาะหมัดเอาแล้วล่วงแล้วว่าแล้ว มันเป็นตามวัฏจักรน้ำหนักล่วงมุมน้ำเงิน ไปดูจังหวะให้ดีก่อไม้ก่อเออก่อเหล็กให้อยู่ถ้าโทษโทษโทษส่งกระเออส่งกระแสจิตอ้าวเดี๋ยวเออมีล่อมีหน้ามีทนนะถอยได้ตึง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 บล็อกบล็อกเลยบล็อกบล็อกบล็อกว่าแล้วอ่ะบล็อกตัวเองเลยเนี่ยพอสั้นดอกหวาแหม กลัวเขาเกินไปหรือเปล่า ใจไม่เต็มร้อยเนี่ย อ้าวหมู่สิบชนะครับตอนนี้หมู่สิบชนะแล้วร่างกายครับเกี่ยวที่ทรงผมเฉยๆอ่า ตอนนี้กำลังเริ่มขยับมาโอเคเอ้าเริ่มชก แต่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 ออกมาดิขยับไปก็เลยตาขาวหรือเปล่า อ่ากลัวสิท่าสงสัยจะกลัวนี่อ่าถ้ากลัวล่วงน้ำไปเลยระวังอย่าไปตบตาเขาถ้าตบตาเขาก็ส่งกระแสจิตเรียบร้อยท่านจะง่วงเอาขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปเลย ออฟอ่าต่างคนต่างเอาเปรียบกันแล้ว
นักมวยเริ่มชกนะครับไม่ใช่ยกห้านะครับที่จะมาวน
หนึ่ง สอง สาม ถ้าสามนี่ยังไม่แน่นอนเรียบร้อยไม่เข้าไปนี่ถือว่าเป็นการที่เรานั้นเออหลอกกันหลอกกันเข้าไปขยับเข้าไปไม่ต้องกลัวอยู่ที่ว่าขาจะก่อนแน่นหรือเปล่าเอออย่าตาขาวแล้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 วแน่ยังไม่ทันต่อยจะไปซะแล้วแล้วแล้วเอาขยับไปที่ลูกเบาลูกเบาลูกเบาโอ้ยพระสัตว์ดอกหว่าเออไอตัวใหญ่ทำงานทำเป็นแบบนั้นตบมาทีเดียวเลยบอกเลยบอกเลยเข้าไปเลยตัวเล็กเออขอให้ก่อนหลามแน่นๆก็แล้วกันยังมีจังหวะสองหน้าจังหวะสองมาแล้วห้อยตัวดวงตูม
คู่ชิงนะครับคู่ชิงก็ต้อง มีวิธีการนิดหนึ่งนะครับคู่ชิง ครับ
ว่าแล้ว
โมแปด
มัวแต่เรียกว่านั่น
โมแปดเป็นที่หนึ่งนะครับ
ช่องน้องใหม่มา ขอกำลังใจ จะทำให้ดีที่สุด ฝากช่วยกดแชร์ โอ้คนเคยพายเรือให้มองและมาชม สนุกและมีเฮ ขอกำลังใจ ช่องนี้มีเรื่องราว ชวนให้